ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ สนับสนุนโดยแอป Blockdit ฟังพอดแคสต์ใน Blockdit ความคิดจะไม่ติดอยู่บนถนน บริษัทกาแฟดำจำกัด สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่โลกเปลี่ยนสีครับ คุณวิกรมกรมดิษฐ์กับผม ตั้งวงสนทนาเสวนาว่าด้วยเรื่องราวที่คนไทยควรสนใจทั้งในประเทศต่างประเทศ เพื่อนำมาปรับใช้เพื่อนำมาปฏิรูปในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ขณะนี้ครับ วันนี้คุณวิกรมเชิญแขกพิเศษเป็นเพื่อนเก่าแก่ เพื่อนจากต่างชาติที่มาอยู่ในประเทศไทยยาวนาน บางเรื่องทั้งสองท่านรู้เรื่องประเทศไทยดีกว่าคุณวิกรมกับผมด้วยซ้ำนะครับ สวัสดีครับคุณวิกรมครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับคุณวิชัยครับ
อ่าวันนี้แขกพิเศษของเราคุณวิกรมแนะนำเลยครับ
ฮะเอาสุภาพสตรีก่อนนะ
ครับ
คุณกัวเนี่ยเป็นชาวไต้หวัน
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นเถ้าแก่นะฮะ
อืม
ทำธุรกิจเกี่ยวกับวาล์ว
เท่ากันเนี่ย เอาว้าว
น้ำ
น้ำ
แล้วก็เป็นนายกนะฮะหอการค้าของไต้หวัน
อืม
ส่วนคุณยับเนี่ยนะฮะเอ่อเป็นนักลงทุนนักอุตสาหกรรม
ครับ
เช่นกันมาจากมาเลเซีย
ครับ
แล้วก็เป็นนายกนะฮะของหอการค้ามาเลเซีย
ครับ
ประสบความสำเร็จในประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง
อืม
แล้วรักประเทศไทยบางสิ่งบางอย่างอาจจะเรียกว่ามากกว่าคนไทยบางคนซะด้วยซ้ำ
ครับครับฉะนั้นเราจะชวนคุยให้เราฟังนะครับว่าอยู่เมืองไทยมายาวนานทำธุรกิจและเข้าใจเมืองไทยมากเนี่ยเรามองอย่างไงมีคำแนะนำกับประเทศไทยอย่างไรและประเทศไทยควรจะมียุทธศาสตร์ในการปรับปรุงเรื่องการลงทุนต่างชาติเรื่องของธุรกิจอย่างไรนะครับคุณกัวสวัสดีครับคุณกัวครับแนะแนะนำหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยคุณกัวมาอยู่ในเมืองไทยได้อย่างไร
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันมาอยู่เมืองไทย สามสิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ
อืม
เมื่อ หนึ่งเก้าแปดสี่
โอ้
ดิฉันมากับนักลงทุนไต้หวันเข้ามาลงทุนที่เมืองไทย
อืม
อืม
ประเทศไทยนะคะหลังจากนั้นฉันก็อยู่ที่เมืองไทยค่ะ
อืม มาถึงวันนี้เลยอ๋อครับ
อย่างนี้ ค่ะ คนไต้หวันมาลงทุนที่เมืองไทยนะคะ
อืม
อืม
ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า หนึ่งเก้า เอ่อ หนึ่งเก้าแปดแปด หนึ่งเก้าแปดเก้านะคะ
ครับ
อืม
รัฐบาลไต้หวันเขามีนโยบายเอ่อนโยบายเอ่อมาลงทุนที่แบบ
อืม อืม
เอ่อเรียกว่าอะไรนโยบายมุ่งใต้
มุ่งใต้
เออลงใต้ลงใต้อ่าฮะ
นะคะ แล้วก็มุ่งใต้ใช่ค่ะ
อืม
อ่าฮะ
แล้วก็มาลงทุนเอ่อปีสามสิบปีก่อนนั่นนะก็คนมาเยอะมากเลยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ช่วง
โอ้
หลังๆนี้นะคะเอ่อก็มีเอ่อมุ่งใต้ใหม่ด้วย
อืม อืม
อือหือ
ซึ่งเอ่อหนึ่งเก้าเก้าเก้าเอ่อประมาณสองศูนย์เท่าไหร่ละ
ครับ
เออ
เอ่อ
ลงใต้อีกนโยบาย
สองสามปีก่อนนะใช่บงใจ
ครับ
ฮะ
เอ่อนโยบายบงใจใหม่นะคะแล้ว
ฮะ
อืม
ก็คนไต้หวันตั้งแต่ปีที่แล้วเออไม่แต่ว่าเออเมืองไทยนะเอ่อธุรกิจ
อืม
แล้วก็มันซบเซาใช่ไหมคะแต่คน
ครับ
อืม
ไต้หวันมาลงทุนกลายเป็นมากขึ้นสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม โอ้สอง
อันนี้
อืม
ร้อยกว่า
ซึ่งเป็นคนไต้หวันเพราะว่าเมืองไทยนี่ถือเป็นว่ามีบุญนะคะเพราะว่าคนไต้หวันที่มาอยู่เมืองไทยนี่จะบอกว่าหลังจากสามเดือนแล้วคุณจะชอบอยู่ในเมืองไทย
โอ
อ๋อ
ก็รู้แต่ว่าที่นี่เป็นที่สมบูรณ์นะคะแล้ว
้
ครับ
ก็คนไต้หวันชอบมาอยู่เมืองไทยค่ะ
เออ
อ่าครับคุณกลัวพอตอนแรกๆก็ลำบากพอสมควรนะเพราะว่า
ฮะ
ไอ้วาล์วน้ำเนี่ยมันทำด้วยทองแดงทองเหลืองใช่ไหมตอน
เออ เออ
แล้วก็ต้องไป อธิบายให้คนไทยที่ไม่เคยเจอเนี่ยได้เข้าใจใช่ไหมครับยากยังไง
อืม
แล้วเขาทำไมถึงเชื่อคุณกลัวตอนหลัง
เอ่อของเราเป็นพลาสติกนะคะแล้วของเก่าเขาใช้ทองเหลือง
พลาสติก อ๋อ
เขาเราก็แต่ให้เขารู้เลยว่าก็ให้เขาลองใช้มั่ง
อืม
แล้วก็ฝากเขาขายด้วย
โอ้
อืม
เอ่อแล้วก็ไม่เก็บตังค์แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าโรงงานของเราเป็น
อืม
บี โอ ไอ
บี โอ
แล้วก็
อืม
ไอ
ซึ่งเราเอ่อที่ผลิตแล้วเราก็ส่งกลับไปไต้หวันด้วย
อื
โอ
ตอนนั้น้จะใช้วิธีนี้นะคะแล้วก็เอ่อแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอาจจะใช้เป็นเอ่อ
ม อืม
สิบลังยี่สิบลังกลายเป็นเออร้อยลังสองร้อยลังอย่างนี้เออค่อยๆไปอย่างนี้นะคะ
ครับ
ตั้ง
เออ
อืม
เออมีอยู่ระยะหนึ่งแล้วเขารู้ตัวนี้สินค้านี้คือทำให้เขาดีขึ้นแล้วก็ราคาถูกลงต้นทุนถูกลง
อืมฮึ
นะทำไมเขาจะไม่ใช้เขาก็ต้องใช้สิ
อืม เออ
อืม
อย่างนี้เราก็ถือเป็นอย่างนี้แล้วก็กลายเป็นเมื่อก่อนเป็น บี โอ ไอ เราก็มาใช้แบบขาย ในประเทศมากกว่าต่างประเทศนะคะ
อืม อืมอืมครับครับ
อืม
ก็แปลว่า
เทคโนโลยีเนี่ยเชิญฮะคุณชัยเชิญ
เทคอ่าเทคโนโลยีใช่ ครับครับก็แปลว่าการตั้งตัวนี้ไม่ง่ายต้องอ่าเพราะมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ด้วยแล้วต้องอธิบายวิธีการทำใหม่ด้วยนะครับอืม
อืม
ค่ะ
อืม
อืมอืม
อืม
อืม
แล้วเทคโนโลยีนี่คุณกลัวไปเอามาจากไหนคิดมาได้อย่างไรคุณกลัวนี่เป็นสุภาพสตรีเนี่ยทำโรงงาน <laughs> อย่างนี้เนี่ยแปลเทคโนโลยีจากที่ไหนครับ
อืมอืม
อันนี้นะอันนี้ต้องพูดถึงว่าเออ หุ้นส่วนของเราที่อยู่เข้าทำที่ไต้หวันก็มีประสบการณ์เอ่อประมาณสิบกว่ายี่สิบปีแล้วอันนี้คือมาจากไต้หวันเลยอะเทคโนโลยีมา
อ๋อ โอ้
อืม
จากไต้หวันแล้วก็สามีเขาไปเรียนที่นู่นแล้วก็กลับมาอีกเพราะว่าเมื่อก่อนเราทำที่เมืองไทยก็เป็นทำท่อกับเอ่อ
อืม
ข้องอข้อต่อมันก็เป็นเครื่องฉีดเดียวกันเหมือนกันนะคะแล้วก็เพียงแต่ว่าเปิดแบบหรืออะไรต่างๆเราเริ่มต้นใหม่แล้วก็ไปเปิดที่ไต้หวันทุกอย่างก็มาจากไต้หวันหมดเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
อืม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 
อ๋อ
อืม
อืมอืม
เออ
ตอนที่ปีสองสองพันฉันก็หย่าแล้วหย่าแล้วก็เป็นคนเดียวเป็นคน
อ้าว
อืม
เดียวแล้วก็ลูกน้องที่ที่อยู่กับเราก็
โอ้ โอ้
มาเข้มแข็งอย่างเนี้ย
โอ้
แล้วก็มากลายเป็นเดี๋ยวนี้ก็เป็นเออตัวคนเดียว
เออ อ่ คุณยับครับ คุณยับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
เอาเอาแจ๋วเลย
อยู่ได้แล้ว
เสียงแจ๋วมาก โอเค ชัดเจน เมื่อกี้คุยกับคุณกัวจากไต้หวันนะครับ คุณยับมาจากมาเลเซีย แต่ว่ามาอยู่ที่เมืองไทย สามสิบ กว่าปีแล้ว เริ่มต้นเข้ามาเมืองไทยยังไง
เออเริ่มเริ่มอายุสามสิบหกผมมาประเทศไทยมาหาโอกาส
ครับ ครับ
อืม
หาโอกาสอืม
หาโอกาสเอ่ออายุน้อยหาโอกาสแต่มาประเทศไทยนี่เราขาดทุนสิบปีทำธุรกิจขายรถฟอร์ด
อืม ครับ ขายรถฟอร์ดขาดทุนสิบปีเลยเหรอ
อ่าอย่างนี้ก็ขาดทุนนี่ก็เป็นหนี้งานเป็นหนี้เงินธนาคารก็กลับไม่ได้
<laughs> วันนี้
ก็อย่างนี้ต้องต้องทำหาธุรกิจใหม่
ต้องสู้ต่อ ต้องสู้ต่อ
ดูต่อโซเราก็ตั้งโรงงาน auto part ที่อยุธยา
ออโต้พาร์ท ชิ้นส่วนนะ ชิ้นส่วนรถยนต์
ชิ้นส่วนใช่ชิ้นส่วนรถยนต์ที่อยุธยา
อยุธยา ครับ อืม
แล้วก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็โชคดีนะเงินเงินเงินนี่เป็นหนี้ธนาคารต้องจ่ายให้ธนาคารหมด
<laughs> ใช่ใช่
ก็อย่างนี้จ่ายให้ธนาคารหมดก็กลับกลับมาเรียนไม่ได้แล้วโรงงานมีใหญ่ขึ้นคนมากขึ้นพนักงานมากขึ้น
เออ
อย่างนี้หรอ
อ๋ออ๋อ
เราอ่ะ
อ๋อตอนแรกนี่ขาดทุนสิบปี
อือฮึ
กลับไม่ได้
อืม
กลับไม่ได้ เพราะว่าไปกู้เงินธนาคารก็เลยต้องทำต่อ
ใช่
ทำต่อจนได้กำไรก็กลับไม่ได้
ครับ
เพราะต้องจ่ายหนี้คืนธนาคาร
จ่ายหนี้ก่อนใช่จ่ายหนี้ก่อนใช่อย่างนี้ล่ะประวัติยากมาก
<laughs> จ่ายหนี้ก่อน อยากมาสู้อย่างเต็มที่เลย แล้วมาถึงวันนี้เป็นยังไง
ตัวแต่ที่
มาถึงวันนี้เป็นยังไง
เมื่อ วันนี้ก็ดีมากดีมากเอ่อ
ดีมาก เออ
น้ำท่วมเรามีน้ำท่วมก็ประเทศไทยก็กลับมาเร็วมากน้ำท่วม
ใช่ ใช่
มี hamburger crisis ก็กลับมาดีมาก
ใช่ ใช่
เดี๋ยวนี้โควิดกลับมามาอีก
<laughs>
ก็ลำบากสามเอ่อ คิว สอง
คิวสองลำบาก
บัดเดี๋ยวนี้ก็ดีมาก
อ๋อเหรอ ดี
we we growth
ดีดีมาก
ดี มาก
เหรอ
เออ
เพราะอะไร
ทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงสองกะ
โอ้โหเพราะ
ผลิตไม่ทัน
โอ
เหรอตั้งแต่
้
คิว สาม เนี่ยเหรอ
โอ้
ตั้งแต่ คิว สาม มาเหรอ
เริ่ม คิว สาม เอ่อใช่เริ่มเริ่ม คิว สาม เริ่มเริ่มใช่อืม
เพราะอะไรถึงได้อยู่ดีๆ จากแย่ๆ คิว สอง แย่ คิว สาม โอ้โห ออเดอร์เข้ามาไม่หยุดเลย เพราะอะไรครับ
ผมก็ไม่เข้าใจนะคิดว่าคนเอ่อ
<laughs>
สามเดือนไม่ผลิตใช่ไหม
ใช่
ก็ market market ไม่มีรถ
ของหายไป
ก็เวลาเวลาโควิดมาทุกคนอยากใช้รถ
ใช่
ตอนนี้ก็ผลิตเดี๋ยวเริ่มวันนี้นี่ผลิตไม่ทัน
อืม
ที่ที่ผลิตไม่ทันคือชิ้นส่วนใช่ไหม
ชิ้นส่วนใช่ใช่เราทำชิ้นส่วนใช่
ส่วนใหญ่เป็นรถกระบะใช่ไหม เท่าที่ผมทราบขายดีตอนเนี้ย รถกระบะ
ไอ้ครับใช่
ใช่ไหม
รถกระบะใช่กระบะบัตรรถดูแล้วรถเก๋งก็ดีทำไมรัฐบาลมีนโยบายใหม่
เออ อ่าใช่ใช่แลกรถแลกรถแลกรถ
เอ่อเทรด แลกรถ
เออ
อ่าอย่างนี้ก็มีข้อมูลอย่างนี้ทุกคนก็กระตุ้นอีกแล้วเหมือนเอ่อเวลาน้ำท่วมสองพันสิบสอง
อ๋อ
สิบเอ็ด สองพันสิบสองมีนโยบายเหมือนแสนบาท
อ๋อ ใช่แสนบาท
ให้รถเอ่อ
อืม
รถคันแรกรถคันแรก
รถเอ่อ อีโคอีโคคาร์รถอีโคคาร์
เอา มาตอนนั้นอีโก้คาร์ตอนหลังมีรถคันแรกแล้วตอนนี้ก็คือรถไฟฟ้า
อ่าอย่างนี้ก็ ไฟฟ้าอย่างนี้ก็ยังไม่ยังไม่ยังไม่ถึงนะถึงวันนี้ยังไม่ยังคิดว่าก็ก็หลายปีนะ
แต่ว่าที่ อ๋ออ๋อครับดังนั้นตอนนี้ต้องถือว่าฟื้นแล้วฟื้นอย่างแข็งแรงด้วยใช่ไหมธุรกิจของคุณยับ
ใช่ ผลิตไม่ทันแต่ธรรมดาเราเห็นเอ่อสามสี่เดือนข้างหน้า
อืม ครับ
โซ่เราเดี๋ยวนี้ก็มีจองออเดอร์เยอะ
parts อะไรชิ้นส่วนอะไรที่ผลิตบ้างทั้งหมดเลยเหรอรถยนต์ทุกอย่าง
อ๋อ เราเราผลิตพลาสติกก็มี
ครับ
อืม
เหล็กก็มี
ครับ
ท่อท่อเหล็กก็มี
อืม อ๋อ
เออ
มีหลายๆแบบนะ
อ๋อคุณวิกรมเป็นข่าวดีมากนะคุณยับบอกว่าตอนนี้ผลิตไม่ทันเลยอ่ะฟื้นแล้วอ่ะ
โอ้
โอ้โหคุณยับเนี่ยมีโรงงานเป็นสิบโรงแล้วอยู่หลายประเทศ
นะ เออ เอออ่าคุณกลัวคุณกลัวถ้าคุณยับบอกว่าฟื้นแล้วเนี่ยของคุณกลัวฟื้นแล้วยังครับ
ของเราไม่มีผลกระทบนะคะ
อ๋อเหลือไม่ถูกกระทบด้วยว้าเก่งเก่งเว้ย
ว้าวโอ้โหเก่งมากๆเลย
โอ้เพราะเพราะอะไร เพราะอะไรถึงไม่มีผลกระทบ
เพราะว่าโควิด เพราะว่าโควิดทุกคนก็กลับบ้านไปทำหน้าทำไรอ่ะทำไร
ทำไร่อ๋อทำนาทำไร่
ไปทำนาเออ
ไป
อ๋อ
ทำนาทำไร่
ทำก็
อ๋อเออเออ่เออเออครับ
ใช
ต้องใช้วาล์ว
น่าจะเป็นอย่างนี้
ครับ
แต่นั่นก็ต้องใช้วาล์วอ่ะ
อ๋อ
อืมอืม
อืม
โอ
อืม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 อื
ค่ะ
้
มอืมอืมเดี๋ยวจะให้คุณวิกรมช่วยออกความเห็นด้วยว่าไต้หวันเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ใน เอฟ ที เอ ไม่ได้อยู่ใน อาร์ เซป ไม่ได้อยู่ใน ทีพี
เออ
พี เขาสู้ยังไงความสามารถในการแข่งขันก็ต้องสูงมากเลยนะในเมื่อเขายังมีภาระภาษีใช่ไหมถ้าไม่ได้อยู่ใน เอฟ ที เอ เนี่ย
ฮะ
แล้วก็แน่นอนว่าสาธารณรัฐประชาชนจีนก็จะบอกว่าฉันเท่านั้นที่เป็นตัวแทนประเทศจีนฉะนั้นไต้หวันเข้ามาไม่ได้
โอ้
นะ
โอ้ครับ
อยากจะรู้ว่าไต้หวันเนี่ยใช้วิธีอย่างไรที่สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ผมถามคุณกัวคุณกัวเมื่อสักครู่เพิ่งเริ่มอธิบายว่าก็ใช้ไฮเทคสู้ใช่ไหมคุณกัวแล้วมีอะไรอีก
อ่า
ใช่
มีอะไรอีก
ฮะ
ใช่
อืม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 
ใช้อุตสาหกรรมไฮเทคแล้วก็แบบเออที่เป็น auto
ออโตเมเอ่อ
อ่า
automatic มากขึ้น
อ่า
เทคโนโลยี
แล้วก็มีเทคโนโลยีอย่างเนี้ย
ครับ อืมอืม
อืม
นะคะแล้วก็บางทีเขาก็จะแบบเออไปมาลงทุนที่อื่นประเทศที่
อืมอืม ครับ
อืม
สามอ่ะ
ครับ
ครับ
เอออย่างเนี้ยก็เหมือนอะไหล่ชิ้นส่วนเราก็มาเอ่อผลิตที่เมืองไทยหรือเอ่อที่เวียดนามหรืออินโดนีเซียอะไรต่างๆอย่างนี้แล้วก็ค่อยมาประกอบกัน
อืม อื ม ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาขายอย่างเนี้ย
ครับคุณวิกรมคิดว่าไต้หวัน
ค่ะ ก็ต้องอาศัยอย่างนี้
เออคุณคิดคุณวิกรมคิดว่าไต้หวันเขามียุทธศาสตร์ยังไงในเรื่องนี้เพราะว่าจีนแผ่นดินใหญ่จะไม่ยอมให้เขามาอยู่ใน เขตการค้าเสรีใดๆอ่ะ
คือไต้หวันเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดแปด
อืม
นะฮะ ตอนนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ไต้หวันเนี่ยออกไปสู่ต่างประเทศ
ครับ
นะฮะ
ใช่
อืม
ถือว่ามากละ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เงินทุนนะฮะสำรองของไต้หวันเนี่ยมีมากเป็นอันดับสองของโลก
ครับ ครับ
ในช่วงที่ในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดแปด
อืม
เงินสดอยู่ในมือไต้หวันเนี่ยนะฮะถือว่าเยอะมากรองจากญี่ปุ่น แล้วตอนนี้ถึงแม้ว่าจีนเนี่ยเขาจะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งที่มีเงินทุนสำรองถึง
ครับ
สามจุดสาม ล้านล้านเนี่ย
อืม
แต่ไต้หวันก็ยังเป็นเบอร์สาม เงินทุนสำรองที่อยู่ในกระเป๋าของคนไต้หวันเนี่ยคือเงินสดหนึ่งไต้หวันก็เอาเงินเหล่านี้ไปลงทุนในประเทศอื่นๆ
อืม ครับ
สองเอาเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยไปลงทุนในประเทศอื่นๆ
อืม ครับ
สาม Product ของไต้หวันเนี่ยนะฮะก็สแตมป์นะฮะ
อืม อืม
ว่าเป็น Make in Thailand Make in China
ครับ ครับ
Make in Vietnam แล้วปรากฏว่าไต้หวันก็ได้สิทธิประโยชน์ นะ
ครับ
จากตรงนั้นโดยที่สินค้าโดยที่เป็นของไต้หวันหมดเลย
อืมครับ
ตรงนั้นแหละครับที่ทำให้ไต้หวันก็ยังเติบโต
อืม
ไต้หวันก็ยังประสบความสำเร็จนะฮะในตอนนี้ถามว่า
อืม อืม
ประเทศไทยเราเนี่ย
อืม
เราน่าจะมี จี ดี พี ที่ผลิตโดยคนไต้หวันเนี่ย
ครับ
ผมว่าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้
เยอะ
อ่า
เยอะ
โอ้โหไตรมาสสามนี่ดีมากเลยธุรกิจของคุณยับเนี่ย
ที่ที่บ้าน
แล้วก็จะถามว่าแล้วมันแนวโน้มมันจะ ยั่งยืนไหม sustainable ไหม
เอ่อมองมองสี่ห้าเดือนข้างหน้า sustainable
อืมอืม
เอ่อ ยาวกว่านี้ดูไม่ชัด
ดูไม่ชัดใช่ไหมอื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 ม ต้องดูปัจจัยอะไรบ้างวัคซีนมาไหมใช่ไหมแล้วก็
อืม
ใช่
อืมอืม
ดูวัคซีน
อ่าฮะ
เอ่อ บัตรผม confident ทำไม
ครับ
อ่า
เวลาแต่ประเทศไทยมีวิกฤต
อืม
ทุกครั้งกลับมา
ทุกครั้งกลับมาอย่างแข็งแรง
ใช่
เออ
เออ
เอ่อน้ำ
เออ
เออ
ท่วมเหมือนกัน
เออ
เออ เดี๋ยวผมคิดว่าโควิดก็เหมือนกันนะ
ตอนวิกฤตต้มยำกุ้งคุณยับมาแล้วยัง
มาแล้ว
ออกมาแล้ว
เอ่อแล้วเพิ่งเริ่มโรงงาน auto part ที่อยุธยาลำบากลำบากมาก หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
อืม
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเริ่มทำ
อ๋อ
auto part
เริ่มใหม่ๆเลยใช่ไหมเริ่ม
ลำบาก
โอ
ใหม่ๆเลยใช่ไหม้
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ก็เจอเจอศึกหนักเลยสินะโอ้โห
ใช่หนัก
เออหนัก
ก็
อืม
ผมเจอทุกอย่างหนักๆบัดกลับมาก็เวลาโควิดมาก็ไม่ไม่
กระดูกเลยแข็งไงกระดูกคุณยับนี่แข็งมากนะคุณสุวิชัย
ไม่ feeling negative นะ positive อย่างเดียว
เออมองโลกในแง่ดีอย่างเดียวใช่ไหม
โอ้โห
อืม
เออครับแล้วก็เนี่ยอย่างที่คุณวิกรมบอกเนี่ยนะถ้าเจอศึกหนักเนี่ยกระดูกก็จะแข็ง
เออ เออแข็งแรง
ใช่
เออแล้วก็
เออฮะใช่
มีภูมิต้านทานในตัวเองที่จะสู้ได้อืม
เออ
ใช่
อืมมอง
คุณยับมองอาเซบเป็นยังไงมั่งคุณยับกับธุรกิจ
มอง เออ
อาร์เซนี่ผม
ของคุณยับเนี่ย
อืม
ดูแล้วอย่างไงก็ดีนะทำไม
ครับ
โอ้อ่าฮะ
ดีทำไมอาร์เซนี่หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่มีภาษี
อืม
เออ
เอ่อหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คิดว่าโอเค ก็เหลือสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
อืม
แต่เวลา อาร์ เซป นี่ก็เริ่มเริ่มยาก ผมรู้ทุกอย่างยาก
ครับ
but
อืม
ความหมายทำไมดีนะ เดี๋ยวนี้เอกสารใช้หนึ่งฉบับใช้ใช้ทุกประเทศเหมือนกัน
โอ้อืม
ครับ
ปัจจุบันนี้เนาะเอกสารเยอะแยะลำบาก
อืม
ทุกประเทศมีเอกสารไม่เหมือนกัน
อืม
เวลา อาร์เซป
อืม
มานี่เอกสารนี่เอกสารนี่หนึ่งฉบับใช้ได้ทุกประเทศ อันนี้จุดดี
อืม
อืม
ที่สองเวลาเรา import ของมาจาก ญี่ปุ่นหรือประเทศจีน บางอย่างเรา
อืม
import มาเราต้องผลิตที่ auto part เรา ก็ไม่ต้องใช้
อืม
อืม
ภาษี
อืม
อืมอืม
ก็ผมดูแล้วต้องมี
อืม
teamwork มี cooperation นี่ดีมากนะแล้วเราเรา
ครับ
อืม
รวมกันนี่ดีกว่า
ครับ
ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำ
ครับ
อืมใช่ใช่
ครับ ครับสงครามการค้าระหว่างจีนกับ
อืม
อเมริกานี่มีผลกระทบต่อคุณยับยังไง
อืม
อ่าประเทศไทยโชคดีมีโรงงานใหญ่มาประเทศไทยจริง
โชคดี
เออ
ๆอ่าอันนั้นโควิดก็ดีนะทำไมบางโรงงานที่บราซิลนี่ปิด
<laughs> ครับ บราซิลอ่ะเออ
อ่าย้ายงานที่ประเทศไทยก็มี
มีเหรอ
ฮัลโหล
ได้เรามีงานมาจากบราซิล
บราซิลเลยเหรอ
โอ้
นั้น
โอ้โหไปไกลเองนะ
อ๋อ อ๋อ
เออ
ทุกก็ ใหญ่ทำไมโควิดที่บราซิลนี่มีปัญหา
อืม อืม
บางโรงงานนี่มีปัญหา
อืมอืม
อ่าฮะ
โควิดที่โควิดอย่างนี้นะประเทศไทยบางโรงงานก็มีปัญหานะจริงๆนะ
แน่นอน
แต่โรงงานเล็กๆก็มีปัญหา
เยอะเลยปัญหาเยอะเลยคุณยับเนี่ยเป็นข้อยกเว้นนะที่บอกดีเนี่ยคนอื่นเขาแย่หมดนะ
อืม โอ้
<laughs> ผมไม่รู้นะแต่
เออ
ที่ที่โปรตุที่โปรตุเกสนี่ก็ดีมากนะ รัฐบาล
<laughs>
ช่วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายเงินเดือนส่วนเราจ่ายเงินเดือน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อเหรอที่ไหนที่ไหน
And then
โอ้
moratorium สิบสองเดือน
อ๋อนี่ที่ไหนนะ
ก็ไม่ต้องจ่าย
โอ้ยเหรอโอ้
อืม
โปรตุเกสเหรอ
moratorium สิบสองเดือน
โปรตุเกส
โปรโปรตุเกสเหรอ
อืมโปรตุเกส
โปรตุเกสฮะ
แล้วคุณยับไปมีโรงงานที่โปรตุเกสเหรอ
ใช่
โอ้โปรตุเกส
อย่ามีสามโรงงาน
โอ้โหนี่โอ้มีทั่วโลกเลยเนี่ย
เอ๊ะโปรตุเกสนี่รัฐบาลเขาก็แย่นะ
อืมบัตโควิด
โอ้โห
โอ้โห
เยอะ
โควิดหนัก
บัตโควิดเยอะก็ทำงานต่อ
หนักเลย
ไม่หยุด
โอ้
อืม
โอ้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 
โอ้ โอ
อืมครับครับ
้ คุณยับสรุปแล้วมีทั้งหมดกี่โรงงานเนี่ยตอนนี้ที่คุณยับทำทำอยู่เนี่ยผมชักงงๆแล้วเนี่ย
เออ เออเออเออ
เนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่า <laughs> เยอะนะ joint venture ก็มีโรงงานเราก็มี
อืม
ฮะ
รวมหมดเนี่ยยี่สิบกว่าโรงงานได้นะ
กี่ประ
โอ้โห ยี่สิบกว่าโรงงานแล้วคุณยับนี่ทำงานยังไงเนี่ยคนเดียวเนี่ยเป็นเป็นเท่าแก่นะคุณสุทธิชัยนะ
<laughs>
คุณยับเนี่ยเก่งอยู่นะมากๆเลยผมส่งไลน์ไปเมื่อไหร่ปุ๊บคุณยับประเดี๋ยวเดียวตอบกลับมาแล้ว
ตอบเลยนะ เหรอ
ไม่
ขนาดมียี่สิบกว่าโรงนะ
แล้ว
เออเออ
ผมเนี่ยมีแค่บริษัทเดียวนะผมยังบางครั้งยังหนืดหนืดอยู่เลยคุณยับนี่ยี่สิบกว่าโรงแล้วยังอยู่หลายประเทศด้วยโอ้ไม่รู้ทำงานได้ยังไง
ลง ไม่ใช่ ต้องต้องใช้ ใช้คนใช้ ซี อี โอ ซี โอ โอ อย่างนี้เราทำคนเดียวทำไม่ได้หรอกเราต้องมีคนเก่งๆช่วยเรา
เออ เออ เออเห็นไหม
เรามีพนักงานรวมหมดนะหกพันกว่าคนแล้วเดี๋ยวนี้
หกพันกว่าคนแล้วโอ
โอ้โห้ หกพันกว่าคนเลยทั้งหมดเลยนะ
อืม อืม
อืม
แล้วโควิดครั้งนี้ไม่ต้องลดคนเลยเหรอ
อืม
อ่าเริ่มเริ่มมีรถ subcontract
รถ
นโยบายโรงงานเรานะ สามสิบเปอร์เซ็นต์คน subcontract
subcontract
ก็เวลาธุรกิจลงเราลดคนง่ายๆนี่
อ๋อ
ครับ
นะนะมาจากต้มยำกุ้ง
ครับ
ต้มยำกุ้งนโยบายเริ่มมาจากต้มยำกุ้ง
เออ ครับ
อืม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 ครับคุณคุณยับเป็นประธานของสมาคมนักธุรกิจมาเลเซียไทยด้วยใช่ไหม
อืม
เอ่อเอ่อผมมีสิบห้าปีประธาน
เป็นประธาน
เดี๋ยวนี้เกษียณแล้ว
เป็นมาสิบห้าปี
ก็
เดี๋ยวนี้ honorary chairman
อ๋อเป็น honorary chairman เป็น
โอ้ อืม
เอ่อประธานกิตติมศักดิ์แล้วอืมครับเป็นยังไงการลงทุนของคนมาเลเซียในประเทศไทย
อืมอืม อืม
เออคนเมเลชอบประเทศไทยเยอะ
เออ
เออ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 เป็นอะไร
ที่ว่ามี สิบคนลงทุนที่ประเทศไทยคนไทยลงทุนที่เมเลคนหนึ่ง
ชอบยังไงเออ เออ
<laughs> อ่า
เออ
เหรอ
สิบเปอร์เซ็นต์เปรียบเทียบ
ครับ
เหรอ
โอ้อย่างนั้นเหรอ
เออคนเออ
อืมอืม
investment เอ่อ quantity
ครับ ครับ
value ก็เหมือนกันใกล้ๆอย่างนี้
ครับครับคุณยับคงเห็นข่าวว่าช่วงหลังเนี่ยเอ่อธุรกิจหรือว่าการลงทุนเนี่ยไปเวียดนามมากกว่าไทยบางทีการลงทุนจากไทยก็โดนดึงไปที่เวียดนามคุณยับในฐานะอยู่ที่เมืองไทย
อืม อืม
ครับ
นานรักเมืองไทยเข้าใจประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยเราต้องปรับตัวอย่างไรบ้าง
อืม
อืม
ผมก็ลงทุนที่เวียดนามนะผมไปเวียดนามลงทุนกับ
อืม
VinFast Joint Venture ที่เวียดนามผมก็รู้เวียดนาม
อืม
ครับ
นิดหน่อยนะ
ครับ
ไม่มากเหมือนคุณวิกรมนะนะวิกรมนี่หลายสิบปีแล้วผมปีไปปีที่แล้ว
<laughs> ครับ ใช่
ฮะ
เวียดนามนี่เหมือนประเทศจีนนะ
อืม
ผมลงทุนที่ประเทศจีนยี่สิบ
โอ้
ยี่สิบปีก่อน
ครับ
โอ้
work hard คนจีนนี่ work hard
ทำงาน หนัก
uh, low salary
อืม
and government very รัฐรัฐบาลนี่ incentive พยายามให้ incentive ให้
ให้เอ่อแรงจูงใจ
ประเทศลงทุนประเทศนอกมาลงทุน
ให้แรงจูงใจอืมครับ
ก็ so ไม่เหมือนประเทศเวลาไม่เหมือนกันเราเราผ่านผ่านเวลาบ้างแล้วเขาเขา
ฮะ
อืม
เริ่ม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  serious uh, attract investment เดี๋ยวนี้
ว่านะ
อืม
คุณยับเนี่ยตอนนี้เนี่ยใช้ฐานในประเทศไทยหลังจากที่ประสบความสำเร็จแล้ว
อืม
นะครับก็ขยายไปทั้งเมืองจีน
อืม
ขยายไปทั้งในยุโรปนะฮะแล้วก็ขยายไปทางในเวียดนาม
อืม ครับครับอืมอืม
นะฮะ แล้วก็กำลังมองประเทศในลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยที่เขามี
อืม
เอฟ ที เอ
อ่าใช่ใช่
นะฮะที่เมื่อกี้คุณยับพูดเนี่ย
ครับ
ว่าอาเซียนบวกห้า
อืมอืม
นะฮะอาเซบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นะครับคุณยับก็กำลังมองว่าจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้ยังไง
อืม อ่าคุณกัวครับแนะนำว่าประเทศไทยเราควรจะปรับตัวอย่างไรครับเพื่อจะสามารถแข่งขันในอีกห้าปีสิบปีข้างหน้า
ฮะเชิญ
อ่าก็เหมือนไต้หวันเหมือนกันนะคะเป็น
กลัวคิดว่าไง
อืม
ไฮเทค
อืม
แล้วก็ smart city อะไรตางๆ
อืม่
smart เอ่อ อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆต้องต้องรีบ
อืม
เจริญก้าวหน้าขึ้นไปนะคะ
ครับอืมอืมสร้าง
อืมอืม
ค่ะ ถ้ายังใช้แรงงานนี่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ขาดขาดแรงงานนะคะ
smart city ครับ
เดี๋ยวนี้คนไทยก็ไม่ค่อยทำโรงงานนะคะ
เออ
ไม่ก็ทำ
ก็เลยต้องใช้ automatic อะไรต่างๆใช
ไปทำงานในโรงงาน
อืมอืม
โอ้
่
อืมอืมอืม
โอ้โอ้
ยังงงเลยว่าเอ๊ะทำไมปีที่แล้ว
อืม
คนงานก็ขาดหลายร้อยหลายล้านคน
ครับ
ปีนี้โควิด
เออ
ยังขาดคนงานอีกเพราะว่า คนงานเอ่อเอ่อเนี่ยของคนไต้หวันนะโรงงานที่ของคนไต้หวันเดี๋ยวนี้ก็ยัง
ครับ
เออ
ขาดแรงงานแรงงานอยู่
โอ้
งงเลยอะ
โอ้
อืมอืมอืม
ว่าทำไมเขาไม่ไม่ไม่มาทำงานค่ะ
โอ้ ต้องโฆษณาต้องโฆษณาเนี่ยคนงานเยอะๆที่เขา
เขาไม่ยอมกลับเขาทำนาทำไร่
ตกงานเนี่ย
เออ <laughs> ใช่ใช่อันนี้จริง
เอองงอ่ะ
อันนี้จริงอันนี้จริงเ
จริงนะ
เออเออ
พราะอะไรรู้ไหม
เออ
จริง
คุณกลัวเพราะว่าเขากลับไปต่างจังหวัดนะ
ไม่รู้
แล้วเดี๋ยวนี้
เออ
ค่ะ
เขามีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับเขาก็เลยทำงานจากที่ไหนก็ได้
เออ
อ่
ใช่
เขาเป็นผู้ประกอบ
า
ก็แต่ว่าต้องใช้
การ
auto
อ๋อ
automatic มากขึ้น
ถูกต้อง
แล้วก็ไฮเทคมากขึ้น
เออ
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่
ฉะนั้นเขาอาจจะไม่อยาก
ค่ะ
ใช่
ทำงานโรงงานเพราะว่าทำงานโรงงานมีเวลาตายตัวเก้าโมงถึงห้าโมงเย็น
ใช
ราย่ได้ก็อาจจะไม่ดีนักแต่ถ้าไปทำงานต่างจังหวัดแล้วก็มีอินเทอร์เน็ต
อืม
อืม
นี่นะ ชีวิตก็มีคุณภาพดีขึ้นแล้วก็สามารถจะสร้างรายได้ออนไลน์
ใช่ เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
ใช่
มากขึ้นด้วยอันนั้น
ครับ
คุณกลัวก็ต้องปรับตัวแล้วนะคนงานจะหายากขึ้นนะอืม
เออ
ใช่ถูกต้องกำลังทำอยู่ค่ะ
<laughs> อ่าฮะเอาละเวลาวันนี้หมดพอดีครับคุณวิกรม
ดีครับดีครับวันนี้ หมดพอดีดีครับน่า
อืม ครับ
โอ้
เสียดายวันนี้ทางคุณยับเอ่อซิกโน
น่าจะอืม อืม
นะฮะอาจจะขาดขาดหายหายไม่งั้นเนี่ยคุณยับจะมาคุยถึงประสบการณ์นะฮะ
โอ้ครับ
ในการสร้าง
อ่าคุณยับกลับมาละอ่าเมื่อกี้คุณวิกรมถามว่าเราจะปรับตัวยังไงประเทศไทยห้าปีสิบปีข้างหน้าเพื่อสามารถจะแข่งขันกับเพื่อนบ้านเรา
นะธุรกิจ อืม ครับ
อ่าผมดูนี่เราต้องมีเทคโนโลยีเอ่อต้องสูงหน่อย
อ่า
อืมครับ
นะ and education ต้อง
อืม
ต้อง university ต้องต้องต้องมี มีอะไรใหม่ๆสอนเทคโนโลยีใหม่
ครับ
นี่สำคัญ
อาร์ แอนด์ ดี
อืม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 
อืม
เรื่องเทคโนโลยีนะแล้วก็เรื่อง ดิจิทัล transformation
ดิจิทัลใช่ digital transformation
อืมอืม อืม
and ก็มีเอ่อหนึ่งอย่างคิดว่าได้ก็
ดีครับ
วีซ่านี่ต้องให้ง่ายขึ้นให้ต่างชาติมามากขึ้นวีซ่าเดี๋ยวนี้
เอาอีก อ่า
เรื่องวีซ่าอีก
ประเทศไทยนี่ ยากมากนะ
ยากมากเออเออ
นโยบาย เออ
ครับ
เออ
ดีฮะ
เออเรื่องวีซ่านี่นะคุณวิกรมเราพูดกันสัปดาห์ก่อนนะคนบ่นกันเยอะนะ ทำไมมันยากกว่าประเทศอื่นๆตั้งมากมาย
อืมฮึ
อืมอันเรื่องนี้อันนี้
Work permit ก็ทำยาก
work permit กับวีซ่าสองเรื่องนี้นะเรื่องใหญ่ที่คุณยับกับคุณกลัวพูดก็คือวีซ่าและ work permit ในภาวะปกตินะไม่ใช่พูดถึงภาวะที่มีโควิดใช่ไหม ใช่ไหมครับทั้งสองท่าน
ใช่ไม่
ใช่
อ่า ตรงเนี้ยยังมีขั้นตอนที่ล่าช้า
ใช่
ต้องรอคอยเอกสารแล้วก็ความไม่สะดวกทั้งหลายแหล่เนี่ยเป็นอุปสรรคสำคัญในการที่จะส่งเสริมการลงทุนต่างชาติในประเทศไทยมาก
ใช่
อืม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 
ใช่ ใช่ครับนั่นก็เป็นประเด็นเหมือนกัน
อืม
แต่ก็อย่างกับตอนนี้เนี่ยเอ่อคือการควบคุมคนที่จะเข้ามา
ครับ
ในประเทศไม่ให้เข้ามาเยอะ
อืม ใช่
หรือเฉพาะเข้าก็มันน้อยมากน้อยมากๆเลยทีเดียว
อืม อืมอืม
หรือถ้าเข้าก็จะต้องเข้ามาอยู่ในช่วงกักกันเนี่ยประมาณสิบสี่วันรู้แน่ว่า
อืม อืมอืม อ่า อืม
หรือนี่ก่อนจะมานี่หรือต้องมีใบรับรองการแพทย์ว่าไม่เป็นแล้วเข้ามาก็จะต้องดูว่าสิบสี่วันเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรอันนี้เขาให้เข้า
อืม อืมอืม อืม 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 อืมใช่ครับใช่ครับ
นะวันนี้ก็ยังเข้าได้ฮะยังเข้าได้
อืม ครับครับเอาละครับขอบคุณมากครับคุณกัวและคุณยับนะครับที่มาพูดคุยวันนี้ได้ข้อมูลความรู้สนุกมากเลยนะครับขอบคุณครับทั้งสองท่าน
ครับ <laughs>
วันนี้เวลาหมดพอดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณมากค่
สวัสดี
ครับ
ะขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยแอป Blockdit ฟังพอดแคสต์ใน Blockdit ความคิดจะไม่ติดอยู่บนถนนบริษัทกาแฟดำจำกัดสามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทางทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.